สวัสดีครับ วันนี้เกษตรกรฝึกหัดเรามาอัปเดตสวนนะครับ วันนี้ก็ ยี่สิบแปด มีนา หกสิบ นะครับ พอดีมีฝนตก ตกเป็นอาทิตย์เลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย เราก็เลย ได้เห็นหน่อไม้ ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันก็ ทำให้เรา เห็นโอกาสที่จะทำให้มัน ออกนอกฤดูได้ นะครับ นี่กอนี้ก็เป็นกอที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ คือลำใหญ่ นะครับ เป็นลำใหม่ด้วยนะครับ มันขึ้นมาประมาณสองกอสามกอข้างล่างนะครับ แล้วกออื่นก็น่าจะขึ้น ขึ้นเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คราวนี้ ฝนรู้สึกว่ามันก็มันหลงฤดูมานะครับ เป็นพายุฤดูร้อน แต่ก็ตกยาวนานนะครับ ใช้น้ำเยอะแล้วก็ มีหน่อขึ้นกอนี้เฉพาะกอนี้สองหน่อ นะครับ หน่อใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ อีกกอหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ก็มีหน่อขึ้น นะครับ มีหน่อขึ้น นี่ นะครับ แล้วก็ที่น่ากลัวก็คือเวลามันขึ้นมาแล้ว นะครับ มัน ไม่มีน้ำ มันจะเป็นแบบนี้ นะครับ มันเหี่ยวแล้วก็จะตายไป นะครับ ที่เราดูก็ คงต้องใช้น้ำพอมาประมาณนะครับในน้ำเยอะเลย นะครับ กออื่นก็เกิดนะครับข้างล่าง ตรงนู้นนะครับ ก็มีหน่อสองกอ นะครับที่มีหน่อขึ้นมานะครับ มีฝนตกตกอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆอาทิตย์ที่แล้ว ตกทุกวัน แต่ก็ไม่มากนะครับ เราก็สบายใจอย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้ามีน้ำ มีน้ำ ออกนอกฤดูได้แน่ๆนะครับ นี่เราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยเท่าที่เห็นนะครับ ที่เคยใส่ให้ดู ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบ แล้วก็เอาสางกออก แล้วก็ ใบโปะๆไว้ นะครับ พอมีน้ำนะครับ พอมีฝนนะครับ มีหน่อนะครับ มีหน่อขึ้น นะครับ จริงๆว่า จะเริ่มไว้ต้นเพื่อที่จะทำออกนอกฤดู ภายในปีนี้ก็คือหมายว่าฝนที่จะถึงเนี้ยนะครับ เราก็จะปล่อยให้มันออกแล้วก็เก็บแล้วก็จะเริ่ม ไว้หน่อใหม่นะครับ มีหน่อแล้วก็จะเริ่มไว้ลำใหม่ แล้วก็จะตัดลำเก่าทิ้ง แล้วก็จะเริ่มให้น้ำแล้วก็ลองดูว่ามันจะออกนอกฤดูได้ไหม นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ จากที่ทำมาดู อันนี้ อันนี้หน่อนี่ตัดไปแกงแล้วนะครับ เนี่ย ไม่รู้มันเกิดขึ้นมาตอนไหนเหมือนกันนะครับ หน่อใหญ่มากเลยนะครับ ข้างล่างอันนี้ กอมันไม่ มันไม่ มันไม่โตเหมือนข้างบนนะครับ มันเกิดขึ้นมาทีหลัง แต่มันมีหน่อนะครับ กอไหนเนาะ มาเดินดูแล้ว มีหน่อขึ้นมาอยู่ เนี่ยครับ ก่อนนี้ นะครับนี่ก็มีอีกหน่อหนึ่ง นะครับ เดือนนี้เดือนมีนานะครับ ยี่สิบแปดมีนามีฝนตก ช่วงสองอาทิตย์ที่แล้ว นะครับ โอเคครับ นี่เรามาอัปเดตสวนเรากันแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะ ทำ นอกฤดูแล้วดูอีกทีหนึ่งก็ช่วงฝนมานะครับฝนมาแล้วมาดูว่าเราจะได้หน่อเยอะแค่ไหนแล้วก็เราจะไว้ลำไว้หน่อยังไง นะครับแล้วก็จะเริ่มทำให้มันออกนอกฤดู เทสดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ